โอ๊ต สงครามสมุทร น้ำผึ้ง มิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปี ดีกรีเยาวชนทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก ยู ยี่สิบสาม ชุดลุย ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ยู ยี่สิบสาม อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกาตาร์ ถือว่าได้เป็นการซ้อมกับรุ่นพี่เสริมประสบการณ์เป็นอย่างดี เป็นลูกชายของจาตุรงค์น้ำผึ้ง อดีตนักบอลสวนกุหลาบ นักเตะธนาคารกรุงเทพ ชุดแชมป์ Thaileague ที่มีโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลคุมทัพ จากคลองโคนอะคาเดมี่ ที่โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคดึงตัวมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขวบปีแรกได้เข้ามาเพียงร่วมซ้อมกับทีม และลงบอลถ้วยปีละนัดเท่านั้น ถูกปล่อยยืมไปให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดใน Thaileague สอง เอาไปใช้งาน ได้ลงสำรองเกมลีกอยู่ สี่ เกม เพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้น ฤดูกาลล่าสุด สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ กลับมาลงเล่นให้เทโร เกมลีก สิบสี่ นัด ตัวจริง ห้า นัด หกร้อยสามสิบห้า นาที ยิง หนึ่ง ประตู ถือเป็นผลงานปีแรกที่ได้ลงสนามใน Thaileague